بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته คืนนี้เราจะอ่านหะดีษบุคอรีว่าด้วยเรื่องของสิ่งที่ถูกสั่งเกี่ยวกับความศรัทธา และอัลลอฮฺ ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงกล่าวว่ามันไม่ใช่คุณธรรมที่สู่เจ้าจะหันหน้าไปทางตะวันออกหรือทางตะวันตกในการละหมาด แต่คุณธรรมนั้นก็คือการที่ใครศรัทธาในอัลลอฮ์และวันสุดท้ายและบรรดามาลาอิกะฮ์และคัมภีร์และนบีทั้งหลายและจ่ายทรัพย์สินของเขาด้วยความรักต่อพระองค์แก่ญาติสนิทและเด็กกำพร้าและผู้ขัดสนและผู้เดินทางและผู้ขอและเพื่อไถ่ทาสและดำรงการละหมาดและจ่ายซะกาตและบรรดาผู้ปฏิบัติตามสัญญาโดยครบถ้วนเมื่อพวกเขาให้สัญญาและอดทนในความทุกข์ยากและความลำเค็ญ และในการสู้รบคนเหล่านี้ แหละคือผู้สัตย์จริงและคนเหล่านี้แหละคือผู้สำรวมตน อัลมุตตะกูลแปลหมายถึงว่าคนที่มีคุณธรรมที่เกรงกลัวอัลลอฮ์อย่างมากและละเว้นจากการทำบาปและความชั่วทุกอย่างที่อัลลอฮ์ทรงห้ามและเขาก็รักอัลลอฮ์มากยอมทำทุกอย่างตามที่พระองค์สั่ง นะครับและเขาเนี่ยจะเป็นผู้ที่มีความประสบความสำเร็จก็คือผู้ที่ศรัทธา ดังนั้นคนที่มีคุณธรรม คนที่มีคุณธรรมคนที่เป็นคนดีก็คือคนที่เป็นมุสลิมนั่นแหละที่สมบูรณ์ก็คือเป็นคนที่รักษาการละหมาด เป็นผู้ที่รักอัลลอฮ์เป็นผู้ที่ศรัทธาต่อบรรดามาลาอิกะฮ์และคัมภีร์และนบีทั้งหลายและคนที่จ่ายซะกาต คนที่ทำดีต่อพ่อแม่ญาติสนิทเด็กกำพร้าหรือผู้ขัดสนผู้เดินทางคนเหล่านี้คือเป็นคนดีนะครับเป็นคนดีดังนั้นคนที่ไม่ละหมาด คนที่ไม่ได้ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ต่อวันกิยามะห์ต่อบรรดามาลาอิกะฮ์ก็ไม่ใช่คนดีหรือคนที่มีคุณธรรม จากอบูฮุรอยเราะห์ท่านนบีกล่าวว่าศรัทธา ประกอบด้วยกว่าหกสิบสาขา และอัลฮายะหมายถึงแนวคิดมากมายที่ถูกนำมารวมกันในจำนวนนั้นก็คือการเคารพศักดิ์ศรีตนเองและความพอเหมาะพอควรความละอายและเกียรติเป็นส่วนหนึ่งของศรัทธา นะครับ ก็คือเนี่ยบอกว่านะครับความหลักศรัทธาเนี่ยความศรัทธามันก็จะมีแบ่งสาขาของมันนะครับอัลฮายะก็เป็นส่วนหนึ่งของการศรัทธา การศรัทธาก็คืออัลฮายะก็คือการที่เราเนี่ยคือต้องเคารพศักดิ์ศรีของตัวเอง ในความเป็นเหมาะพอควรมีความละอายนะครับและก็มีการให้เกียรตินะครับ บทต่อมามุสลิมคือผู้ที่หลีกเลี่ยงการทำร้ายมุสลิมด้วยลิ้นและมือของเขา จากอับดุลลอฮ์บินอัมท่านนบีกล่าวว่ามุสลิมคือผู้ที่หลีกเลี่ยงการทำร้ายมุสลิมด้วยลิ้นและมือของเขา และผู้อพยพคือผู้ที่ละทิ้งทุกสิ่งที่อัลลอฮ์ทรงห้ามนะครับดังนั้นเนี่ยมุสลิมเนี่ยนะครับจะต้องทำความดีต่อมุสลิมด้วยกันเองโดยเฉพาะการทำร้ายการด่าทอการใช้กำลังในการทำร้ายมุสลิมโดยที่ไม่ได้ไม่ไม่ใช่เหตุผลที่ดีงามเนี่ย ก็ถือว่านะครับเป็นการกระทำที่ไม่ดีนะครับ และผู้อพยพที่แท้จริงก็คือว่าผู้ที่ละทิ้งสิ่งที่ต้องห้ามทั้งหลายนะครับผู้ที่ละทิ้งสิ่งที่อัลลอฮ์ทรงห้ามทั้งหลายครับและอีกบทหนึ่งก็คือบทที่เรียกว่าอิสลามของใครดีที่สุดใครคือมุสลิมที่ดีที่สุด จากอบูมูซาอัลอัชอะรีรอฎิยัลลอฮุอันฮุ มีบางคนได้ถามท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่าอิสลามของใครดีที่สุดกล่าวคือใครที่เป็นมุสลิมดีที่สุดอัลลอฮ์ท่านนบีก็ตอบว่าคนที่หลีกเลี่ยงการทำร้ายมุสลิมด้วยลิ้นและมือของเขานะครับ การเลี้ยงอาหารคนอื่นเป็นส่วนหนึ่งของอิสลามด้วยจากอับดุลลอฮ์บินอัมชายคนหนึ่งได้ถามท่านนบีว่าอิสลามอย่างไหนที่ดีหรือการกระทำแบบไหนในอิสลามที่ดีท่านนบีก็ตอบว่าให้เลี้ยงอาหารผู้อื่น และการกล่าวสลามทักทายคนที่ท่านรู้จักและคนที่ท่านไม่รู้จัก หมายความว่าเนี่ยการที่เราจะเป็นมุสลิมส่วนหนึ่งก็คือการที่เราเลี้ยงอาหารถ้าเรามีโอกาสที่จะเลี้ยงอาหารเพื่อนนะครับเราก็เลี้ยงนะครับและการกล่าวสลามนะครับอัสสลามุอะลัยกุมกับคนที่เรารู้จักหรือคนที่เราไม่รู้จักก็ให้กล่าวสลามนะครับก็อันนี้คือเป็นมารยาทนะครับพื้นฐานของมุสลิมนะครับและก็เป็นการศรัทธานะครับที่คนที่มีคุณธรรมเนี่ยก็คือคนที่มีเตาฮีดคนที่เป็นมุสลิมนะครับอะกูลุกอลีฮาซาอัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์